สวัสดีครับผมเอกนะครับจากช่องมาแนวฟอร์ดนะครับวันนี้นะครับมีรถดีๆเจ๋งๆสวยๆงามๆมาให้ดูกันอีกแล้วนะครับและรถคันที่ว่านะครับก็อยู่ด้านหลังผมนี่เองนะครับนั่นก็คือรุ่น XLT นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับราคาอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับให้แรงม้า 160 แรงม้าแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับผมและเทคโนโลยีนะครับที่มีอยู่ในตัวรุ่นพี่อย่างเจ้า Wildtrak นะครับก็หยิบยกมาใส่ในรุ่นนี้ด้วยในปี 2021 นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยออกตัวในทางลาดชันนะครับระบบ traction control หรือป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับผมระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับหรือเรียกง่ายๆว่าป้องกันการลื่นไถลนั่นเองนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับระบบป้องกันการพลิกคว่ำอย่าง ROM นะครับก็มีใส่มาให้แล้วในรุ่นนี้นะครับพูดถึงอุปกรณ์ตกแต่งสวยงามนะครับเพิ่มเติมเข้าไปนะครับเริ่มจากที่ด้านหน้านะครับชุดแต่งยอดนิยมของเรานะครับชุดแต่ง F150 Spider นะครับคำว่า Spider นะครับกระจังหน้าจะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะครับฟอนต์ตัวหนังสือตัวนี้นะครับมีสีให้เลือกด้วยนะครับเลือกสีได้นะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถเนาะนะครับแล้วก็จะมีไฟ LED ทั้งหมด 3 จุดให้ตรงนี้และในส่วนของ F150 นะครับจะขาดไม่ได้เลยนะครับนั่นคือไฟตัว C ตรงนี้นะครับบริเวณนี้และยังคงติดตั้งไฟตัดหมอกของเดิมไว้ด้วยนะครับตรงนี้นะครับผมถัดเหนือขึ้นมานะครับนั่นคือสกู๊ปฝากระโปรงนะครับสกู๊ปฝากระโปรงก็มีหลายแบบหลายดีไซน์นะครับผมอันนี้จะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับ ไม่บดบังทัศนวิสัยในการขับขี่มากนักนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบให้อะไรมาบังตานะครับติดสกู๊ปทรงเตี้ยแบบนี้หรือว่าไม่ติดเลยก็จะดีกว่านะครับผมมาดูด้านข้างนะครับชุด F150 Spider นะครับมาพร้อมกับซุ้มล้อนะครับขนาด 6 นิ้วมาให้แบบนี้เลยนะครับผมดูในส่วนของตัวล้อนะครับก็จะเป็นแม็กนะครับขอบ 16 นิ้วนะครับมาด้วยยาง Monster นะครับ 265/70 R16 นะครับที่ตกแต่งเพิ่มเติมเข้าไปนะครับของเดิมนะครับแก้มข้างตรงนี้ตรงโลโก้ 2.2 นี้นะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับแต่เรานะครับก็ครอบเป็นสีดำด้านไปให้ที่ครอบเป็นสีดำด้านนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นโครเมียมอยู่จุดเดียวเลยนะครับนอกเหนือจากนั้นมันจะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวกระจกนะครับผมจากของปี 2020 เนี่ยมันจะเป็นสีโครเมียมเนาะอันนี้เปลี่ยนเป็นสีดำแล้วนะครับมือจับก็เหมือนกันนะครับเป็นสีดำเช่นเดียวกันนะครับผมเราก็ใส่เบ้ารองมือไปให้แบบนี้นะครับมีกันสาดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับแถมให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าคันนี้นะครับลูกค้าเลือกที่จะไม่เอาราวหลังคานะครับเพราะว่าราวหลังคาตัวที่ติดตกแต่งนะครับมันจะเป็นราวหลังคาที่ติดเพื่อประดับเพื่อความสวยงามเท่านั้นนะครับไม่สามารถใช้งานหรือแบกขนสัมภาระได้จริงนะครับลูกค้าท่านนี้นะครับก็เลยเลือกที่จะไม่ติดดีกว่าไล่มาอีกหน่อยหนึ่งก็คือสติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ลายโคนแบบนี้นะครับจริงๆแล้วไม่ได้มีแค่ลายนี้ลายเดียวนะครับมีมากกว่า 40-50 ลายนะครับให้ลูกค้าได้เลือกนะครับว่าชอบลายแบบไหนนะครับหรือจะเรียบๆไปเลยไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมีลายในใจหรือว่าต้องการลายแบบไหนก็ติดต่อเข้ามาคุยสอบถามกันได้นะครับผม ถัดมาเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ Outlander ก็มีชื่อเสียงในด้านนี้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น roll bar เหล็กกันชนท้ายกันชนหน้านะครับเขาทำมาได้อย่างดีนะครับผมแล้วรุ่นนี้นะครับข้อดีของเขานะครับคือสามารถติดตั้งตะแกรงบนเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับมีหูยึดตะแกรงไว้ให้ตรงนี้นะครับตรงนี้เราสามารถใส่ตะแกรงเป็นค้ำตะแกรงขึ้นไปเพิ่มได้นะครับ มาดูในส่วนด้านท้ายนะครับผมก็จะเป็นไฟนะครับอันนี้คือไฟแต่งนะครับรมดำนะครับไฟจะติดเป็นรูปตัว C นะครับผมและบริเวณนี้ก็จะเป็นฝานะครับฝาครอบท้ายนะครับผม ฝาครอบท้ายให้มันมีโลโก้นะครับของ Ford ที่มีฟอนต์ที่ขนาดใหญ่เห็นชัดเจนและดูเท่ดูเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะครับในส่วนของกันชนท้ายนะครับตัวนี้จะเป็นกันชนท้ายเดิมๆของเขาเลยนะครับรุ่น XLT นะครับจะมีเซ็นเซอร์กะระยะทั้งหมด4จุดด้วยกันครับอยู่จุดนี้ครับแล้วก็ฝั่งนู้นอีก2จุดนะครับและที่เห็นอยู่ด้านหลังท้ายกระบะนะครับอันนี้ไม่ใช่ขยะนะครับอันนี้นะครับคือกันชนหน้าของเดิมนะครับของที่ติดมากับรถนะครับส่วนนี้ก็คืนให้กับลูกค้าไปด้วยนะครับผม โอเคครับและนี่นะครับก็คือ XLT นะครับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับราคาอยู่ที่ 857,000 บาทนะครับผมใครสนใจนะครับรถดีๆแบบนี้และแต่งสวยๆ งามๆแบบนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับผมฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องมาแนวฟอร์ดผมด้วยนะครับคลิปหน้ามีรถดีๆมาให้ดูกันอีกแน่นอนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ